สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทีวีจอเหนือ รายการที่จะนำเสนอแง่มุมความเป็นเอกลักษณ์ และความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาติพันธุ์ วัฒนธรรม ภูมิปัญญา และวิถีชีวิตของคนภาคเหนือทั้งหมด ในทุกมิติ ผ่านทีวีไทย ทีวีสาธารณะแห่งนี้ล่ะค่ะ สำหรับรูปแบบและเนื้อหารายการทีวีจอเหนือนะคะ มุ่งเน้นที่จะตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือเป็นสำคัญค่ะ และรายการทีวีจอเหนือยังถือเป็นช่องทางการสื่อสาร ระหว่างคนในภูมิภาคอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เราได้รับรู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ ในทุกพื้นที่ภาคเหนือทั้งหมด ผ่านรายการโทรทัศน์ทีวีจอเหนือแห่งนี้ล่ะค่ะ ท่านผู้ชมคะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน รวมไปถึงโบราณสถานที่สำคัญหลาย ๆ แห่งด้วยกันค่ะ แต่ว่าวันนี้อำเภอเชียงแสนได้เปลี่ยนไปจากเดิม เนื่องจากการพัฒนาและก็การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ จงส่งผลกระทบทำให้วิถีชีวิตของชุมชนโดยรอบเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นด้านไหนนั้น ติดตามได้จากทีวีจอเหนือวันนี้ค่ะ
การพัฒนาด้านเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องในพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะการก่อสร้างท่าเรือขนส่งสินค้าในแม่น้ำโขงแห่งที่ 2 การสร้างถนน R3A และ R3B เพื่อเชื่อมต่อ 4 ประเทศ คือไทย ลาว จีน และพม่า และการที่กลุ่มทุนจากประเทศจีน ภายใต้ชื่อกลุ่มดอกเงี้ยวคำที่มีบ่อนคาสิโน และสถานบันเทิงแบบครบวงจรในฝั่งลาว ทำให้ชาวอำเภอเชียงแสนเป็นห่วงว่า ความเจริญแบบก้าวกระโดดในพื้นที่ และการลุกคืบของกลุ่มทุน จะทำให้ในอนาคต วัฒนธรรมและเมืองโบราณอย่างเชียงแสนจะสูญหายไป โดยขณะนี้ อาชีพที่มีผลกระทบชัดเจน คือชาวประมงพื้นบ้าน เพราะหลังจีนสร้างเขื่อน ส่งผลทำให้น้ำขึ้นลงผิดธรรมชาติ ปลาที่เคยมีจำนวนมากก็ลดลง ชาวบ้านจึงต้องเปลี่ยนไปทำอาชีพเก็บไม้ที่ลอยมาตามน้ำขาย และรับจ้างขึ้นลงสินค้าแทน
เมืองเชียงแสนเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงกับแต่ก่อนนักกว่าครับ
เปลี่ยนเป็นนัก
อ๋อ
เป็นนัก
เปลี่ยนได้เพราะแต่ก่อนเขามีวิถีชีวิตจะได้ครับ
แต่ก่อนนี้มันได้มาเขาจะเนี่ยให้เนี่ยสวนเนาะ มันอาชีพก็เชาะเจ้าที่เป็นเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ทุนมีเงินมันก็เจ้าไปเรื่อยๆใส่ไปอย่างอื่นไม่หมดนะ
อืม อืมแบ่งกันค่ากันไม่ใช่หมดเนาะ
ฮะ หลัวนี่มดเลยก็มดระยะสักเดือนเนี่ยก็มีแล้วครับหลัวนะเขาก็ไปหาทั้งป่าพ่องไปแบกของยังเนี่ยก็ยังเป็นแบกนี่ครับ
อืม อืม
จากเมืองที่เป็นเมืองทางด้าน ศิลปวัฒนธรรมก็ต้องมา ยุ่งเกี่ยวกับทางด้านการค้า ซึ่งประสบการณ์ทางด้านการค้าของคงเชียงแสนคงจะไม่มี แล้วการพัฒนา ที่มากับแม่น้ำโขงก็คือการพัฒนาที่ขยายมาจากประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งสินค้า แล้วก็การเข้ามาเช่าพื้นที่ในประเทศเพื่อนบ้าน ทำธุรกิจบันเทิงหรือว่า Entertainment Complex เนี่ยอันนี้ก็ ส่งผลกระทบนะครับ
ขณะที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนกล่าวว่า ทางผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ตระหนักเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะอาจทำให้โบราณสถานและวัดเก่าแก่ที่มีอยู่กว่า 70 แห่งได้รับผลกระทบ
ทางเทศบาลเนี่ยเราก็เตรียมลักษณะของการปลูกจิตสำนึกให้กับ คนในพื้นที่ว่าเราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาโบราณสถานของเราอย่างไงนะครับ แล้วก็ให้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ ปกป้องพื้นที่ของเรานะครับ ในส่วนของความเจริญเนี่ยใครก็อยากได้นะครับ แต่ในส่วนของการอนุรักษ์เราก็ต้องอนุรักษ์ควบคู่ไปเพื่อไม่ให้มันมากระทบกับบรรยากาศของ เทศบาลเชียงแสนนะครับ
ขณะเดียวกันภาคเอกชนและนักธุรกิจก็แสดงความเป็นห่วง โดยเฉพาะด้านสาธารณูปโภคและขยะมูลฝอยที่จะตามมา เพราะอาจทำให้เมืองเชียงแสนไม่เหลือร่องรอยความเป็นมรดกโลกอีก พร้อมเสนอให้กลุ่มจังหวัดภาคเหนือที่ประกอบด้วยจังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ และพะเยา ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่าน ต้องวางแนวทางยุทธศาสตร์ในการเดินไปพร้อมๆกัน
มันก็แน่นอนครับ อย่างสนามบินนานาชาติที่เชียงรายนะครับ เส้นทาง R3 แล้วก็เส้นทางที่โครงสร้างพื้นฐานที่เราเตรียมรองรับเนี่ยมันต้องเชื่อมต่อกับเมืองอื่นที่จะมาช่วยเราทำงาน การพัฒนา3เมืองหลักตามโครงการนี้เนี่ย จำเป็นที่ต้องรีบเร่งดำเนินการโดยเร็ว
เมืองเชียงแสนมีชื่อเดิมว่าเวียงเก่า มีชายแดนติดกับประเทศพม่าและลาว มีแม่น้ำโขงสามารถเชื่อมต่อไปยังมณฑลยูนานทางตอนใต้ของประเทศจีน ต่อมาปี 2438 เมืองเชียงแสนถูกยุบให้เป็นกิ่งอำเภอเชียงแสนหลวง กระทั่งปี 2442 ได้ยกฐานะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงรายจนถึงปัจจุบัน